Coucou ça va ส่งพัสดุในฝรั่งเศสทำยังไงไปดูกันเลย วันนี้มีส่งของให้ลูกค้าสุดสวย ถ้าใครอยากสวยก็มาสั่งกับเรานะ ฉันสิไดยอง เมื่อไปถึงที่ไปรษณีย์ให้บอกพนักงานว่าเราต้องการจะส่งพัสดุให้เพื่อนในฝรั่งเศส เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าจะส่งแบบไหน แบบมีลายเซ็นหรือว่าไม่มีลายเซ็น เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ การเลือกส่งแบบมีลายเซ็นอาจจะเป็นของสำคัญ ซึ่งคนรับก็จะต้องเซ็นกลับมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าพัสดุนั้นได้ส่งถึงมือแล้ว หากสินค้าสูญหายหรือว่ามีปัญหา คนส่งก็จะได้เช็คได้ว่าคนที่รับนั้นเป็นใคร ส่วนการส่งแบบไม่มีลายเซ็นเขาก็จะให้ใบสีเขียวมาแบบนี้ค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ส่งพิเศษ แต่ในกรณีที่ของสูญหายหรือว่าเสียหาย ไปรษณีย์ก็จะรับผิดชอบ ยี่สิบสาม ยูโรต่อสินค้า หนึ่ง กิโลกรัม จะเลือกส่งแบบไหนเนี่ยก็ให้ดูที่มูลค่าของสินค้าที่เราจะส่งไปปลายทางนะคะ มาดูที่ด้านขวานะคะ ส่วนนี้เราไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้น และตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขพัสดุที่เราจะเอาไปเช็คสถานะในเว็บไซต์ของเขา เพื่อดูว่าสินค้าของเราถึงไหนแล้ว ส่วนด้านซ้าย ข้างบนคือชื่อและที่อยู่ของผู้ส่ง ด้านล่างก็ใส่ชื่อที่อยู่ ให้เขียนหมายเลขโทรศัพท์ทับตัวหนังสือไปเลยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ จะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับทุกครั้ง ส่วนด้านล่างให้กรอกหมายเลขไปรษณีย์และชื่อเมืองของปลายทางค่ะ เขียนเสร็จแล้วให้เอาไปให้พนักงาน จากนั้นเขาก็จะชั่งน้ำหนัก แล้วก็ฉีกใบหน้าสีเขียวแปะไว้ที่หน้ากล่องของเรา แล้วก็จะเอาตัวก๊อปปี้ให้เราเก็บไว้ เมื่อจ่ายเสร็จอะไรเสร็จ ถ้าอยากรู้ว่าพัสดุของเราถึงไหนแล้วให้มาเช็คที่ตรงนี้ค่ะ ใส่เลขที่พัสดุของเราเข้าไป เมื่อกดค้นหาก็จะขึ้นสถานะการจัดส่งของเรา ปกติการส่งของธรรมดาแบบนี้ สาม วันก็ถึงมือลูกค้าแล้วจ้า